เบิ่งพี่น้องปองปายสุผู้สุคนข้างนอกนะคะเป็นในลักษณะนี้แหละช่วงนี้เสียงมือก็บ่ทันได้มาคักเต็มร้อยพิกัด ทุกคนฟันมันเป็นแผลระบาดมันก็เริ่มลงคอก็เป็นหวัดเลยทีนี้โอ้ยคักอากาศแหมเบิ่งดูเจ้าเอ้ยฟ้าครึ้มฟ้าหมอกมัวช่วงนี้ฝนตกทั้งหนาวนะคะหนาวไปไสก็ยากว่าหยุดพักผ่อนแล้วก็บ่ได้หยุดนำกับเจ้าดอกหยุดไข้ต่อโอ้ยงึดหลายจังวะฟังแต่เสียงรถเปิดแห้งเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเฮ็ดอาหารเช้ากันก่อนนะคะเพราะว่าตื่นขึ้นมาบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำหยังเตรียมเรียบร้อยก็คือจะเฮ็ดเชคนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเขย่าบางอย่างเนาะให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวมันสิบ่เข้ากันนะคะก่อนปั่นเพราะว่าสิปั่นแบบมีผลไม้แน่แล้วก็จืดๆสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนเนาะค่ะมาพบพ้อกันกับสาวสว่างอีกตามเคยนะคะโดนดีปีหนนะคะคือเป็นเดือนพอดีเลยสิเข้าฮอดเดือนพอดีเป๊ะแล้วที่มุยบ่ได้เข้ามานะคะทักทายอีหยังเลยช่วงนี้คือช่วงจัดฟัน ฟันบ่ทันได้เข้าที่นะก็เลยบ่ทันได้เว้าหยังได้คักปานใดบางเทื่อก็ไปเฮ็ดแบบคลิปบ้างแต่หากบ่ได้ตั้งใจที่ว่าสิห่างหายไปเลยนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงมันเจ็บก็เจ็บช่วงมันที่แบบว่าจั่งใดล่ะเฮาเว้าหลายเกินไปคำเว้าคำจาเฮามันมาบ่ครบมันสิเป็นแบบเทอๆแหน่จักหน่อยช่วงนี้ก็เป็นคือเก่านะคะเพราะว่ามันสิเริ่มอีกแล้วเขาสิไปดึงเขาอีกเนาะมาค่ะนี่คืออาหารเช้านะคะที่ปั่นเมื่อกี้นี่ก็หลายเติบนะปั่นใส่น้ำนะคะแล้วก็นมของถั่วเหลืองหน่อยนึงนะคะเพื่อหยังเพื่อให้มันได้มีรสชาติจักหน่อยนึงนะความหวานนี่ก็คือบ่มีเลยตอนนี้ก็คือไฟเบอร์กับโปรตีนต้องการมากเลยนะคะเพราะหยังเพราะว่าเฮาเคี่ยวอาหารบ่ค่อยละเอียดแล้วบอกง่ายๆโลดข้าวน้ำซ้ำปลานี่มื้อก็ต้องได้เบิ่งดูอีหลีเด้ทุกคนเพราะว่าเคี่ยวหยังจั่งซี้ก็เคี่ยวลำบากเนาะค่ะไปเฮ็ดมาได้3อาทิตย์นี่แหละที่ช่วงระยะเวลาห่างเหินกันไปนี่ก็บ่แม่นอย่างอื่นไปเฮ็ดฟันนะคะพอเคี่ยวอาหารเฮามันบ่เป็นปกติมันผิดปกติช่วงตั้งประมาณได้หลายเดือนแล้วแต่ว่าหากเฮาบ่ทันได้แน่ใจชัวร์นะคะก็เลยคิดว่าบ่เป็นหยังดอกบัดเอาไปเอามาทุกคนคะพ่อไปหาหมอฟันหมอฟันเขาบอกว่าฟันคุณมันเริ่มผิดรูปผิดร่างแล้วคุณต้องเฮ็ดอีหยังสักอย่างนึงก็เลยตัดสินใจซะนะช่วงที่มันอายุบ่ทันเฮาบ่ทันได้เลยไปนะคะถ้าเลยป่วยกว่านี้ก็คือเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะค่ะถ้าเฮ็ดก็คือสิต้องได้อยู่กับหมออยู่ตลอดจั่งซี้บ่ทันโดนก็นู่นนี่นั่นเนาะค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องหยัง โอ้ มันหลายเรื่องอยู่เด้ทุกคน เฮาบ่ได้เจอกันเป็นเดือนนี่ หลายเรื่องอีหลีเด้ที่บ่ได้คุยกันเนาะค่ะ แต่ว่าเริ่มต้นก็มาเล่าอันเรื่องชีวิตให้ฟังเนาะว่าปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดกันอยู่นะคะ ถ้าถามว่าช่วงนี้บ่ ของตัวมุ้ยเองนี่ก็คือว่ายังเฮ็ดงานไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ มันก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อย ก็คือเรื่องแม่ย่าเพิ่นบ่ค่อยสำบายปานใด ก็พากันช่วยกันคนละไม้ละมือ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เข้าไปยุ่งในส่วนนั้นของเพิ่น มุ้ยก็ช่วยได้ก็คือส่งกำลังใจจากคุณแฟนนี่แหละ อิหยังเขาเฮ็ดตอนนี้ก็คือว่าเฮาต้องแบบว่าให้พลังเขาเต็มที่ คิดเบิ่งเอาว่าเฮาอยู่นำกันมาโดนอยู่ก็จริงนะคะ มุ้ยนี่ก็ใช้เวลาอยู่นำแม่ย่าบ่แม่นปี 2 ปี ทุกคน 16 ปีอยู่นำกันมาก่อนหน้านี้ แต่เรื่องที่มันยุ่งๆยอๆ เฮาก็ตัดบทบาทไปแล้วก็แล้วเนาะค่ะ ก็บ่ได้คิดหยังหลายมากมาย เพราะว่าการที่เขา <coughs> ตัดสินใจให้แม่เขาออกไปข้างนอกก็คือว่าสิ่งที่มันใหญ่ที่สุดแล้วที่เขาบ่เคยเฮ็ด แล้วก็มันขัดใจกันหลายคนหลายฝ่าย แต่แล้วก็แฟนก็เลยแบบว่าจั่งใดล่ะ ก็ได้เข้าใจเนาะค่ะว่าเฮาก็อยู่จุดนี้คือกัน แล้วก็บาดการช่วยเหลือกันและกัน มันก็สำคัญนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เพิ่นก็คือคนผู้เฒ่าทางนี้น่ะ ทุกคนถ้าผู้ใดบ่รู้จักนะคะ สตอรี่เนาะ ก็สิบ่ได้เข้าใจลึกซึ้งนะ สิบอกว่า โอ๊ย ก็ต้องปล่อยให้แม่เขาอยู่ เจ้าของควรออกไปนู่นนี่นั่น ถ้าคิดในแง่กลับนะคะ อาจจะใช่ แต่ว่าถ้าคิดในเรื่องความเป็นจริงของการใช้ชีวิตแล้ว เขาบ่ได้สามารถช่วยหยังได้เลย เพราะว่ามันบ่มีคนมาเฝ้าอยู่เฮือนเนาะค่ะ ถ้าให้คนมาเฝ้าอยู่ในเฮือนแล้วในบ้านจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิมีปัญหาคือ คนในบ้านก็สิบ่มีชีวิตประจำวันที่สดใสขึ้น สิมีเรื่องปัญหาหลายวุ่นวายนะคะ คือผู้นั้นออกผู้นี้เข้า ผู้นั้นออกผู้นี้เข้า ความเป็นส่วนตัวก็หายไป เฮายังเฮ็ดงานหนักบาดทุกคนค่ะ ความส่วนตัวเป็น ความเป็นส่วนตัวมันเหี่ยแล้ว มันเฮ็ดหยังยากเบิดทุกคน มันสเตรส มันทุกอย่างเลย ถ้าผู้ใดบ่ได้อยู่จุดๆนี้นะคะ ทุกคน อยู่เมืองนอกนะ นี่คือมุ้ยเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าอยู่เมืองนอกเป็นจั่งซี้ แต่ว่าถ้าทางเมืองไทยนี่ อาจสิมีแบบว่า ยังอยู่ในครอบครัวได้ ไปนู่นมานี่ได้ เพราะว่าเฮาไปไสมาไสจั่งซี้ เขาบ่ได้กั้นเฮา แต่อยู่ทางนี้มันกั้นรั้วเบิดคุอย่างเด้ทุกคนค่ะ สิไปไสมาไสคุณควรสิเข้าใจ ว่าสถานที่ใดเขาสามารถให้ย่างได้ ให้ไปนู่นนี่ได้ บางเทื่อเฮาต้องซื้อนู่นซื้อนี่ตั๋วเขานะคะ คือกันกับการท่องเที่ยวจั่งซี้เนาะ อยู่เมืองไทยเฮาก็เป็นจั่งซั้น แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นการท่องเที่ยว เจ้าออกไปหน้าเฮือนปุ๊บ ออกไปปุ๊บนี่ คือถ้าสิไปนู่นนี่นั่นนี่ ก็ใส่น้ำหมอกน้ำมันนู่น เอา หลายอย่าง หลายอย่างแฮง ก็ครอบครัวเขาก็สิบ่ได้พอใจเราปานใดตั้งแต่เริ่มต้นที่ในการตัดสินใจตรงนี้ แต่ว่ามันก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเราแน่นอน 100% แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮ็ดให้ทุกคนเนาะค่ะเข้าใจความหมายของการที่ให้เพิ่นอยู่แบบว่าสงบเสงี่ยมของเพิ่น อยู่แบบในสิ่งที่เพิ่นต้องการ บ่แม่นว่าเราสิไปกระโทกโฮกฮากนะ ช่วงนี้ก็ เพิ่นก็เริ่มบ่สำบายดู๋เนาะค่ะ แฟนก็ทั้งอุกทั้งอัง เพราะว่าลาวเฮ็ดงานเนาะค่ะ เต็มพิกัดก็อาทิตย์ 5 มื้อเลย ต่อเนื่อง หยุดเสาร์อาทิตย์อยู่ก็จริง แต่ว่าลาวก็ต้องไปหาแม่ลาวแทบจะทุกมื้อนะคะ ไปขนเสื้อผ้ามาซักนะ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำนู่นนี่นั่นสำมะปิ คือเก่านะคะ แตกต่างก็คือว่าลาวมาอยู่เรือน มาถึงเรือนปุ๊บ ลาวได้นั่งฟังเพลงบ้าง ลาวได้เบิ่งหนังสือพิมพ์ ลาวได้อ่านนู่นอ่านนี่แบบ คือบ่มีเสียงโหกฮากคือเก่า มันก็เลยสำบายใจอีกในกรณีหนึ่ง เพิ่นก็ว่ามันดีขึ้น คือข้อยมีเวลาให้เจ้าของในจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ยังดี แต่ว่าอยู่กับแม่นี่ก็คือว่ามันก็มีหลายอย่างเข้ามาแบบหมออย่างด่วนกับหมอบ่ทันโดนก็ยานู่นนี่นั่น แต่ถ้าไปซื้อให้เพิ่นแล้วไปส่งแล้วก็คืออาทิตย์หนึ่งก็คือบ่ต้องได้เว้ากันหลาย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ซื้อไปแต่ละเที่ยนี่ก็บ่ได้หลายคือเก่า จั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือแบ่งโซนออกได้ถูกต้องเนาะ นี่คือกรณีของคนที่อยู่กับครอบครัวแล้วก็บ่ง่ายมีผู้เฒ่าอยู่เรือนเนาะค่ะ ถ้าตัดสินใจได้ก็คือต้องคุยกันเนาะค่ะ อันนี้คือเราบ่สามารถตัดสินใจให้ผู้อื่นได้ แต่ว่าเรื่องมันก็ยุ่งๆยอๆมาโดนเติบ มันเป็น long story เนาะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือ เอ้า ไผสิเป็นหยังก็บ่ว่ากัน ไผสิซังเราก็ต้องยอมรับไป เพราะครอบครัวเราก็คือต้องได้ดูแลเจ้าของพร้อมคือเก่า มุ้ยมาอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าเราบ่ได้ช่วยหยังเขาซะเลย มุ้ยบ่ได้เงินเดือนจากย่านะ บ่ได้เงินเดือนจากย่า แถมมุ้ยต้องออกไปเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อ เพื่อที่จะมาจ่ายโน่นนี่นั่น ช่วยกันกับเพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดีสำบาย เฮ็ดคือกันกับแม่ของเราผู้หนึ่ง แต่ผลสรุปแล้วมันก็คือมีปัญหา คือเขาบ่เข้าใจ คนภายนอกเข้ามาดูก็เลยบ่ได้เข้าใจตรงนั้น เขาก็ให้ความสนับสนุนทางแม่ย่าจนเกินไป มันก็เลยมีปัญหา ก็บ่ว่าหยังดอกค่ะเนาะ คนบ้านเขา เขาต้องเข้าใจเขา เขาบ่ได้มาเข้าใจเราดอกเนาะค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัยนะ เพราะว่ามื้อช่วงนี้ก็คือไรฟันมันมีปัญหาเนาะค่ะ เราใส่อันเหล็กระบาดนี่มันมีปัญหา มันก็เขาเอิ้นว่ามันเป็นแผลเป็นระบาดนี่ แผลเป็นน่ะ ความปวดมันบางเทื่อมันมานี่ มันก็เข้าคอ มันก็เป็นไอมาเลยบาดทุกคน เป็นไข้ลง <laughs> เป็นหวัดลงคอ ก็เป็น I love you ออกมาเลยล่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ไอจนตาปูดตาบวม ช่วงนี้ก็ <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงพร้อม นี่ล่ะก็เลยมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ แต่สำหรับสิ่งที่สำคัญเลยของมุ้ยกับแฟนก็คือว่าต้องให้กำลังใจกันและกัน เพราะเราก็มาบ่นๆแล้วว่า แม่จักสิอยู่ได้โดนปานใดเด้ เพราะว่าอันไปเห็นอาการเพิ่นแล้วก็คือข้อยก็สงสารเพิ่นเหลือเกิน มื้อจักข้อยสิเฮ็ดจั่งใด ช่วงมื้อแรก อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคน ปัญหาที่เกิดก็คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นรู้สึกตัวบ่ค่อยสำบาย เพิ่นตื่นมายามมื้อเช้าขาบวมบักใหญ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นทั้งเบาหวานแม่นบ่ แล้วก็ไตบ่ทำงานเด้ทุกคน ไตบ่เฮ็ดงาน ผู้เฒ่าแล้วเนาะ สิเข้า 100 แล้วเด้ทุกคน อายุเพิ่นสิเข้า 100 ปีแล้ว มันก็เลยแบบจั่งใด เพิ่นก็พยายามแบบ คือทั้งพยาบาลทั้งหมอก็อยู่ตลอด แต่ว่าหากบ่ได้อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเด้ คือไปๆมาๆ เพราะว่ามันเป็นห้องส่วนตัวเนาะค่ะ มันบ่แม่นแบบว่าคือให้เพิ่นไปอยู่แบบร่วมกับผู้อื่นจั่งซี้ อันนี้คือทางเลือกเพิ่นเลือกเอง เราบ่สามารถเลือกให้เพิ่น ณ ช่วงเวลานั้นนะคะ บาดนี้เพิ่นก็โทรหาลูก โทรหาลูกตั้งแต่กลางดึกของกลางคืน ก็ได้โทรให้รถพยาบาลมารับไปนะคะ เพราะว่าหนึ่ง สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้น หายใจบ่ออก หายใจนี่แผ่วเลยล่ะ มุ้ยเฮ็ดให้มุ้ยได้คิดพ้อตอนที่แบบว่าเพิ่นตกเตียงน่ะ น้ำตาลลาวลงน่ะ คือเสียงเพิ่นสิฮ้องคือแมวนี่ Help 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 จั่งซี้ทุกคน เป็นเสียงแหบๆ แผ่วๆ บางๆ มา ไคแน่แต่เราบ่ทันได้นอน ขึ้นไปบนห้อง มุ้ยก็ยังเบิ่งซีรีส์นู่นนี่นั่นอยู่ก่อนสินอน คือถอยหลับเลย ถ้าเบิ่งซีรีส์ก็ถอยหลับได้เลยจั่งซี้เนาะค่ะ หรือฟังอิหยังสักอย่าง ปรากฏว่าช่วงนั้นก็คือได้ยิน ก็พากันแล่นมานึ่งตึงตังเข้าไปในห้องเพิ่น ก็ไปพากันซอยกันงัดปากขึ้น เอาน้ำผึ้งหยอดลงทุกคนค่ะ อย่างอื่นมันเฮ็ดบ่ได้ เอาโค้กหยอดลงก็บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำตาลชนิดบางชนิดมันเฮ็ดบ่ได้อีหลี เราก็ต้องใช้เอาอันน้ำผึ้งหยอดลงไป เพราะว่ามันสิไปละลายเองของมัน ใช้ระยะเวลาหนึ่งก็โทรหาหมอเร็วนี่นั่น นั่นคือมันเฮ็ดให้มุ้ยย้อนคิดพ้อตรงนั้นทันที แต่สิ่งที่มันดีก็คือว่า ช่วงนี้เพิ่นก็อยู่แบบว่า เขาเอิ้นว่าบ้านของเพิ่นที่เพิ่นอยู่ มันเป็นพื้นฟลอร์ชั้นเดียว มันอยู่ข้างล่างเลย บ่ต้องได้ขึ้นได้ลงเนาะ คนบ่แม่นผู้น้อยๆ เนาะค่ะทุกคนค่ะ ลาวเพิ่นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เติบอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือผู้น้อยลง เพราะว่าคืออาการเจ็บป่วยของเพิ่น มันกินหยังบ่ได้หลายแล้ว กินหยังก็บ่ได้ คนที่เคยเดินเหินได้สำบาย คนที่เคยซ่อยเหลือตัวเองได้ ใส่ผ้าใส่กางเกงนู่นนี่นั่นได้นะ กลับกลายมาเป็นคนที่แบบต้องนั่งติดเก้าอี้ ต้องถ่ายคนมาโจมขึ้นจากเตียงนอนเฮานี่ แล้วก็ต้องใส่แพมเพิร์ส นี่มันเป็นความทรมานที่สุดนะคะทุกคน แต่ว่ามุ้ยก็บ่สามารถที่ไปซ่อยหยังส่วนนั้นได้ เพราะว่าสวัสดิการของเพิ่นมี แล้วก็การคุ้มครองของเขาเจ้ามีอยู่แล้วเนาะค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่บอกเลยว่า ลูกเต้าทุกคนต้องพากันผลัดเปลี่ยนเวียนหมุนไป แต่ทางนี้ก็ยังไคแหน่ พยาบาลเขาก็ต้องมายืนสแตนด์บายอยู่ตลอดเนาะค่ะ ก็เลยค่อย ก็พอแบบว่าบรรเทาให้เฮาได้ สำหรับมุ้ยเองนี่ก็คือต้องทิ้งห่างมาเลยนะคะ ในการดูแลจุดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าแฟนเฮานี่ก็คือเฮาต้องสนับสนุนเพิ่นอย่างเดียวเลยล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน นี่แหละสิ่งที่สำคัญ มื้อนี้เพิ่นก็เพิ่งไปมานะคะ ไปมาแล้วไปเอายาแล้วก็ซื้อของที่มันจำเป็นก็คือพวกแพมเพิร์สอิหยังไปไว้ เพราะพยาบาลก็โทรมาเมื่อวานนี่สองรอบสามรอบ เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าต้องโยกย้ายนะ เพราะว่าอาการจั่งซี้มันคือค่อนข้างที่ต้องการคนดูแลแบบใกล้ชิดเลย 24 ชั่วโมงต้องมีคนดูแลตลอด เพราะฉะนั้นแล้วเธอต้องติดต่อทางศูนย์เขาโดยตรงได้แล้วจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือเขาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับผู้เฒ่านะคะ บ่แม่นว่าทันใดทันยุกเขาเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแบบผู้เฒ่าอยู่ร่วมกันจั่งซี้บ่แม่นเด้ค่ะ อันนี้คือเฮ็ดบ่ได้ มันอยู่ตรงระหว่างกับหมอกับตัวเขาเองนะคะ ถ้าตัวเขาบ่สามารถเฮ็ดหยังได้แล้ว หมอต้องเป็นคนชี้แจงให้เราฟัง แล้วแม้แต่พยาบาลก็บ่สามารถตัดสินใจให้เราได้นะคะ ต้องมีแต่มือหมออย่างเดียว กับคนที่เป็นกรรมสิทธิ์ ที่มีกรรมสิทธิ์ที่สามารถตัดสินใจ ก็คือว่าถ้าเอาตรงๆเลยก็คือว่าลูกในสามสี่คน หรือว่ามีลูกสองคน ผู้ใดที่มีกรรมสิทธิ์มากที่สุด ก็คือผู้นั้นต้องเซ็นบอก แล้วก็ต้องโทรคุยกันกับหมออยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าทางมุ้ยนี่ก็คือแฟนนี่เป็นคนดูแลเพิ่นมาโดยตลอด ก็เลยต้องได้จัดการเรื่องนี้นั่นเอง นั่นล่ะค่ะ สิ่งที่แบบว่าตอนนี้ก็คือแบบ <coughs> มุ้ยก็ได้แค่ว่าเป็นกำลังใจอีกส่วนหนึ่งให้แฟนเขาหลายเติบ ผู้ใดบ่พ้อก็บ่ได้รู้จักนะ ฟีลลิ่งนี่บอกตรงๆ ถ้าผู้ใดเคยเจอแล้วเคยมีประสบการณ์ เพิ่นก็สิเล่าสู่กันกับเฮาฟัง แชร์ประสบการณ์จั่งซี้ให้ฟังได้เนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้ะเนาะ โดนๆ มุ้ยก็ได้แวะมาเที่ยว บาดนี้ก็สิได้สแตนด์บายแล้ว เพราะว่าเรื่องหลายๆ เรื่องมันก็มาผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างชีวิตนี้ชีวิตของคนเฮาเนาะค่ะมันบ่แม่นว่าสิเป็นบันไดเลื่อนที่ดีเบิดนะคะขรุขระทั้งนั้นนะทางทุกหนทางนี่ก็ต้องผ่านขี้หินแห่ก่อนสิไปแบบพื้นคอนกรีตนะคะพื้นคอนกรีตอาจสิบ่ได้อยู่ตลอดเด้ทุกคนก็ใช้ระยะเวลาคือกันนะคะ สิสิ้นปีแล้วทุกคนค่ะมื้ออื่นก็ปีใหม่แล้วนะคะจั่งใดมื้อก็ขออวยพรไปพร้อมกันกับตรงนี้เลยนะคะว่าขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงแล้วก็ มีความสุขหลายๆเนาะค่ะอิหยังที่มันบ่ดีสำหรับปีเก่าๆนะคะก็ถิ้มมันไว้ขอให้สุขสมหวังนะคะทั้งในหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ สิ่งที่จะเริ่มต้นใหม่ๆพร้อมนะคะทั้งความรักทุกๆอย่างเลยนะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยว่ามุ้ยสิได้เอาอิหยังมาเล่าสู่ฟังนั่นเองฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำแหน่เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้กันโดนๆแหน่บ่ไหวตอนนี้ก็ตาปูบตาบวมเดี๋ยวขอกินเชคให้มันเบิดก่อนเนาะค่ะทุกคนค่ะอาหารเช้าให้มันได้มีแรงขึ้นแหน่จักหน่อยบ่ไหว <laughs> เนาะไว้พ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ